ดีครับ เอฟ ซี ที่รักทั่วประเทศสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆคน และสบายดี ครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว มาพบมาพ้อกันนะครับ กับผมกรกาฬสินธุ์มาเจอกันวันนี้นะครับ เป็นวันพุธ ที่สิบมกราคมปีหกเจ็ดนะครับที่เพจ ออกรพลังเลขนำโชคนะครับ เพจจริง ต้องมีคนติดตาม หกหมื่น คนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับให้กดติดตามเพจนี้นะครับใช้งานเพจนี้เพจเดียวเพจหลัก เพจอื่นๆถ้าพบเห็นนะครับนั่นคือกลุ่มมิจฉาชีพพวกสิบแปดมงกุฎนะครับที่สำคัญนะครับเพจปลอมนะ เฟซปลอมชื่ออกรพลังเลขนำโชคนะเป็นกลุ่มสาธารณะอะไรก็แล้วแต่นั่นคือ พวกมิจฉาชีพและ เฟซ อกรพาจวดนะครับ เพจอกรพาจวดนั่นก็คือพวกมิจฉาชีพนะครับ อยากไปติดตามนะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยนะครับวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับก็มีแนวทางมาแบ่งปัน นะครับที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับวันนี้ จะได้ จัดรัฐบาลไทยนะครับนะ ใน ตลาด เซเว่น <laughs> อายุเซเว่นนะครับเขามี มีแล้วนะครับวันนี้นะจะได้ปล่อยหวยใบฟ้าพารวยนะครับว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับอ่ะวันนี้นะครับฮานอยนะครับนะหลังจากวันจันทร์ก็ น่าจะมาแบบ ให้รูดเก้าเนาะนะ น่าจะมาหลายน้อยนะครับนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเก้าสี่เก้าห้านะมาวันจันทร์วันจันทร์ก่อนเนาะน่าจะจวดจ้าดกันอยู่พอสมควรนะครับ นะวันนี้นะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับใครเข้ามาแล้วก็ อ่า นะฝากกดติดตามนะครับนะกดติดตามนะ ครั้งก่อนวันจันทร์วันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่แปดเนาะนะ วันที่แปดให้เก้าน่าจะเป็น อ่าเก้ามาปกตินะครับเก้าห้าแล้วก็แปดเก้าแล้วก็เก้าสี่ วี ไอ พี อ่าวันนี้นะครับฮานอย ประจำวัน พุธที่สิบนะครับ ตามนี้นะครับวิ่งรูดหกเด้อพี่น้องนะ วิ่งรูดหกนะครับ เน้นๆนะครับ หกศูนย์ศูนย์หก หกสี่ สี่หกนะครับตัวเจาะก็ตามนั้นเลยนะครับหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หก เจ็ดนะครับนะ อีกสามตัวก็ตามนั้นนะครับนะไปเร็วเด้อพี่น้องอ่ะไปเร็วต่อไปลาวนะครับสำหรับเรา ลาวรัฐบาลนะครับนะลาวรัฐบาลหรือลาวพัฒนา ประจำวันพุธที่สิบนะครับวันนี้ ฟันนะวิ่ง รูด ศูนย์นะครับ วิ่งรูดศูนย์นะครับ อ่าเม็ดเดียวนะครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ สามตัวสามศูนย์สี่นะครับ เน้นศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับตัวเจาะก็ตามนี้นะครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับสำหรับลาวพัฒนา ลาวรัฐบาลของพี่น้องสปปลาวนะครับ นะท่านเนาะพี่น้องนะท่านนะ ต่อไปมาตำไทยนะครับ ตำไทยนะครับหลังจาก ปล่อยตัว วิ่งเงินล้านเนาะนะวิ่งเงินล้านนะครับงวดที่แล้ว นะครับ น่าจะปล่อยไป ตัวเด่นของอาจารย์น่าจะเป็นสี่เป็นห้าเนาะ เป็นห้าเป็นสี่นะครับ เป็นห้าเป็นสี่เนาะนะครับตัวนี้ นะครับ เออไม่ใช่เออใช่หรือเปล่าวันที่สิบหกเนาะมันไม่อยู่คนละเครื่อง จะไปวันที่สิบเจ็ดวันที่สามสิบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะวันที่สามสิบ น่าจะอยู่คนละเครื่องเนาะนะอยู่คนละเครื่อง นะครับน่าจะ ห้ากับสี่น่าจะออกห้าห้าสี่นะมาบนนะงวดนี้ให้ไป นะครับ สองและสามนะครับตัวเด่นเงินล้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะขยายความให้อันนี้คือตัวเด่นนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปวิ่ง นะครับเนี่ยที่จะเอาไปวิ่ง นะ อันนี้คือตัววิ่งนะครับนะ เบิ่งได้พี่น้องนะเอาไปวิ่งเอา ตัวเด่นนะครับนะมีความเป็นไปได้ทั้ง สองและสามนะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสองและสาม นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสองและสาม นะครับมีความเป็นไปได้ทั้งสองและสาม นะ เออนะครับตัวยิ่งงวดที่แล้วเออมันอยู่ในเครื่องนี้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะอาจารย์หาดูเครื่องนี้เนาะ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ไปสี่และห้าก็คือตัว ตัวนี้เด้อพี่น้อง สี่และห้านะวันที่สามสิบ ผลที่ออกก็คือห้าห้าสี่ เนาะนะมา มาถึงสองตัวมาถึงสี่ถึงห้านะแปดเก้า มันอยู่เครื่องนี้อ่า วันนี้นะครับ ตามนั้นนะเดี๋ยวสำหรับหวยใบฟ้านะครับ นะประจำ งวดวันที่สิบเจ็ดนะครับของเดือนมกราคมนะครับปีหกเจ็ดปีใหม่นะครับ นะขยายความในสองและสามตัวเด่น ตามนี้พี่น้องมักมัว หลักหน่วยมีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับ มีห้ามีหกมีเจ็ดเออพี่น้อง นะมีห้ามีหกมีเจ็ด นะครับ มีห้ามีหกมีเจ็ดนะทันไหมเอ่ยทันไหม เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเบิ่ง นะมีห้ามีหกมีเจ็ด นะตามนี้ ปักแห้งนะครับก็คือห้าสามสามห้า นะห้าสองสองห้าหมักหลายพี่น้อง มัก แบบ เบิ่งนะ ลอตเตอรี่เด้อ ชอบมากห้าสามสามห้าจับตัวเดียวนี่แหละ <laughs> เออนะครับชอบมากนะถึงหนักมากคือตัวเน้นๆนะครับห้าสามสามห้าอืม มันตรงกับเลขบ้านพอดีพี่น้อง <laughs> ขึ้นบ้านไม่ตรงกับเลขบ้านน้ำนะ นะตามนั้นเลยนะครับเออประมาณนี้เนาะนะ นะมัก ชอบกะจังจับนะบ่มักบ่ชอบกะ กะพานนะครับนะ มันคงประมาณนี้นะครับนะ แต่ก็ นะ นะประมาณนี้นะครับทุกคนนะขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนนะครับโชคดี สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ มาเจอกันวันนี้